สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ไม่ใช่ กระชากผู้หญิงคนนี้ไปอย่างเดียวนะ ปิดจมูก ปิดปากหายใจไม่ออก เหมือนกับไอ้คนมืดอ่ะผิวดำอ่ะที่อเมริกาชื่อว่าจอร์จ ฟลอยด์อ่ะ ที่ตำรวจเอาเข่าเนี่ย ไปเหยียบตรงคอจนตาย เฮ้ยทอมเกินไป ตำรวจก็เพียงไปปิดปากปิดจมูก ป้าจะตายได้ยังไงป้าเขาแก่แล้วครับเรารู้ได้ไงว่าคำรุนแรงนั้นนะป้าก็จะไม่เสียชีวิตไป ชาวไทย เห็นนี้ไหมครับ คืออะไร หลายคนจะบอกคือร่มนะ ไม่ใช่ครับ นี่คืออาวุธ ป้องกัน นายกรัฐมนตรี ร่ม ใครจะไปนึก ว่านี่แหละคืออาวุธใหม่ของบิ๊กตู่ หรือผู้ที่ดูแลความปลอดภัยของบิ๊กตู่คือร่ม จริงๆนี่คือสัญลักษณ์เลยนะ ของการบริหารประเทศ8 ปีของบิ๊กตู่ คือเอาของมาบังหน้าประชาชนตลอด อะไรครับก็ มีป้าคนหนึ่ง หลายคนก็บอกป้าคนนี้ถูกจ้างมานะ หรือบางคนที่เกลียดบิ๊กตู่หรืออะไรก็ได้ เสื้อแดง เขาออกมาใช้สิทธิมนุษยชนของเขา ในการที่จะมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับบิ๊กตู่ เพราะเขาก็อยากจะบอกให้บิ๊กตู่รู้ ว่าที่คนรอบข้างบิ๊กตู่เนี่ย ที่ชอบเลียตูดเนี่ยบอกว่าทุกคนรักบิ๊กตู่หมดเนี่ย มันไม่จริงมันก็มีคนที่ไม่รักบิ๊กตู่ เขาก็ออกมาแสดงความคิดเห็น อาจจะใช้คำหยาบคายอาจจะอะไรก็ได้เราไม่เถียง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาคืออะไรเขาเป็นคนไทยคนหนึ่ง ที่โดนสิทธิ์อันเนี้ย ถูกขโมยไปจากตำรวจหรือผู้ที่ดูแลความปลอดภัยกับท่านนายก ไม่ใช่ กระชากผู้หญิงคนนี้ไปอย่างเดียวนะ ปิดจมูก ปิดปากหายใจไม่ออก เหมือนกับไอ้คนมืดอ่ะผิวดำอ่ะที่อเมริกาชื่อว่าจอร์จ ฟลอยด์อ่ะ ที่ตำรวจเอาเข่าเนี่ย ไปเหยียบตรงคอจนตาย เฮ้ยทอมเกินไป ตำรวจก็เพียงไปปิดปากปิดจมูก ป้าจะตายได้ยังไงป้าเขาแก่แล้วครับเรารู้ได้ไงว่าคำรุนแรงนั้นนะป้าก็จะไม่เสียชีวิตไป แต่ที่ทุเรศมากกว่านั้นคืออะไร ใช้เนี่ยครับ อาวุธใหม่ของรัฐบาลนี้ ปิดบังไม่อยากให้ประชาชนเห็น ว่าทำอะไรกันอยู่เป็นไงเหมือนกับรัฐบาลนี้ดีไหม ปิดบังทุกอย่างจนต้องมีคนอย่างคุณชูวิทย์เนี่ยออกมาแฉ ผมไม่คำพูดเลยครับ ที่จะอธิบายความรู้สึกของผมได้ตอนนี้นอกจากว่า ทำไมประเทศเนี้ย มันใช้แต่กำลัง ทำไมรัฐบาลเนี่ยใช้แต่ความทุเรศอย่างเงี้ยปิดปากปิดจมูกปิดหูปิดตา และยังออกมาพูดอีกว่าเพราะเขาถูกจ้างมาเพราะเขาอย่างงู้นอย่างนี้ จริงๆแล้วที่ถูกต้องเนี่ยนะถ้าผมเป็นที่ปรึกษาท่านนายกนะ แล้วผมไม่ได้อยู่แต่เพียงเลียตูดหรืออยากผลาญประเทศชาติ เพื่อผลประโยชน์ของตัวผมเองนะ เพื่อท่านนายกครับจริงๆแล้วท่านนายกต้องไปขอโทษ ต้องไปบอกว่าเฮ้ย พวกตำรวจ คนประท้วงเขามีสิทธิ์ ที่จะประท้วง แต่นายกทำไหมไม่เลย รุนแรงตรงไหนอะรุนแรงตรงไหนอะเป็นรุนแรงเลย ผมขอพูดตรงนี้เลยครับ วุฒิภาวะของการเป็นผู้นำเนี่ย คือต้องรู้อะไรถูกอะไรผิด ถ้าท่านนายกหรือคนรอบข้างท่านนายกคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนี้เป็นสิ่งที่ถูกนะ ผมไม่มีอะไรจะพูดเลยนอกจากว่า พวกคุณไม่มีวุฒิภาวะที่เป็นผู้นำของประเทศนี้ต่อไปแล้ว ผมไม่ได้บอกป้าคนนี้ จะไม่ได้ถูกจ้างมาถูกจ้างอันนี้ผมไม่ได้สนใจอ่ะผมสนใจอย่างเดียวว่าทำเขารุนแรงไปไหม แล้วโง่แค่ไหนคนที่ดูแลความปลอดภัยท่านนายกเนี่ย ที่ใช้สิ่งนี้ ปัง ทุเรศโง่ แย่ คนไทยครับคุณมีสิทธิ์ที่จะใช้ สิทธิ์ของคุณ นะ เอางี้ละกันใครถ้าโดนนะ ความรุนแรงอย่างนี้ ใครที่โดน ตำรวจทำร้ายอย่างนี้ ใครที่โดนการเมืองทำร้ายอย่างนี้ติดต่อมาครับ นะผมก็มีกลุ่มทนายของผม ช่วยๆกัน เราต้องไม่ให้ คนเลว ปิดปาก สิ่งที่ถูกต้อง ครับ